เพื่อนๆวันนี้ค่ะ เคพาเพื่อนๆหาเห็ดค่ะ หาเห็ดโคนนะคะ นี่ เดินมา200 เอเคอร์ มาเจอแล้วค่ะ กลุ่มใหญ่เลย มองเข้ามากลุ่มใหญ่เลย เข้ามา พอ เข้ามาถึงเอ้า มันไม่ใช่เห็ดที่กินได้อ่ะ มันเหมือนเห็ดโคนอ่ะ แต่มันไม่ได้เป็นเห็ดที่กินได้นะนี่ มันเป็นเห็ดเมา เห็ดเบื่อนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วมันคล้ายๆเห็ดโคนเลยดูสิคะ เนี่ยเยอะแยะเลยนู่น นู่น ตูมๆเลยนะดูดิ นี่ถ้าเป็นเห็ดโคนจะเยอะขนาดไหนเนี่ยดูดิ เยอะแยะเลย ตุ่มๆสวยมากเลย โอ้โห อุตส่าห์หลงดีใจ นึกว่าหาเห็ดโคนมาเจอเห็ดเบื่อ โอ้โห นี่ถ้าเป็นเห็ดโคนนะพอเลย พอต้มเลยเนี่ย พอแกงเลยเนี่ยหม้อหนึ่งอะ โอ้ยตาย เข้ามาเจอ เอ้า เป็นเห็ดเบื่อ แม่ ผิดหวังเลย เนี่ยค่ะ เคก็พาเพื่อนๆมาหาเห็ดโคนแต่ว่ามาเจอเห็ดเบื่อ เยอะมากเลย นี่นะคะ เบื่อเป็นเห็ดที่กินไม่ได้นะ กินไปแล้วก็ม่องเท่งแหละ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ คลิป เก็บเห็ดโคน แต่ว่ามาเจอเห็ดเบื่อค่ะ ก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆชมกัน